สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส ไปพี่น้องค่ำมาอั่นพอกันทุ่มหนึ่งกว่าๆลูกสาวบอกเจ็บคอ เลยได้ขับรถออกไปซื้อยาพี่น้อง ซื้อยาแล้วบ่พอได้ของมากินพร้อมจ้า เขาเรียกเฉาก๊วยนมสดนะจ๊ะ พี่น้องป้องปายอยู่ไหนอยู่ในซอยนี่ล่ะ อันนางเจ็บคอนางไปเที่ยวสวนสยามมานางไปกรีดหลายเจ็บคอแม่ทนไม่ไหวแล้ว ไปซื้อยาให้ข้อยแหน่ไปซื้อยาให้หนูหน่อยว่าซั้นนี่แม่ก็ได้ไปซื้อให้เพิ่น แม่ไปซื้อให้เพิ่นแล้วก็อ่าได้ของตัวเองจ้า แนวอ้วนแนวอ้วนพี่น้อง อ้วนคักๆอ้วนคักๆแซ่บเด้ เพิ่นบอกถามว่าหวานไหมจ๊ะเอาเอาเอาหวานมากไหมบอกไม่เอาจ้ะไม่เอาหวานเพิ่นก็ใส่แต่ว่าเฉาก๊วยนมสดนี่เขาเจ้าสิใส่น้ำอ้อยเด้พี่น้อง อันน้ำตาลน้ำอ้อยน่ะ ใส่แล้วมันก็หอมแต่ว่าข้อยบ่ให้เพิ่นใส่ใส่แค่นมกับเฉาก๊วยก็พอน้ำตาลนิดหนึ่ง เออ ก็ถือว่าอร่อยใช้ได้ชอบร้านนี้ชอบชอบเดี๋ยวของกินหลายหลายบัดทีนี้เป็นรถเข็นรถเข็นบ่เคยออกไปจักเที่ย <laughs> นานๆทีจะได้ออกไปเนาะพี่น้องของกินหลายแฮงโอ้ฉันจะซื้ออะไรแต่ว่าฉันก็อิ่มแล้ว แต่คิดอยากกินหวานอะแวะซื้อซะหน่อยเพิ่นว่า แก้วนี้ยี่สิบห้าบาทจ้ะพี่น้องบ่แพง ก็ถือว่าใช้ได้ก็เลยซื้อติดไม้ติดมือมาไหนๆก็ได้ออกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออมื้อนี้แค่ได้คลิปเดียวจักสิเอาหยังคลิปที่สองฉันก็เลยเอาเฉาก๊วยนี่ล่ะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ามีความพยายามหาคลิปจนได้นะพี่น้องพอดีเดี๋ยวออกไปซื้อยาก็เลยอะ ขออีกหนึ่งคลิปแล้วกันพี่น้องปองปายฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเออก็ว่ากันไป เออบ่ฮู้ว่าสิเอาคลิปหยังมื้อนี้แล้วก็บ่ได้เฮ็ดแนวอยากแนวกินพร้อมเพราะว่าหยังทำเยอะแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นก็เอาของเก่าออกมาอุ่นฉันก็เลยบ่ได้เฮ็ดแนวกินแนวอยากมื้อนี้ก็ว่าสิออกไปเฮ็ดคลิปข้างนอกก็เลยบ่ได้บ่ได้ออกไปเพราะว่าหยังรู้บ่ เอ่อวันนี้มี โครงการว่าตอนแรกว่าสิบ่รีดผ้าบัดที่หันไปเบิ่งราวผ้าแล้วป๊าดเสื้อผ้า ลูกฉันแล้วก็สาฉันพ่อบ้านฉันไม่มีเสื้อผ้าใส่ฉันก็เลยได้รีดผ้ากะว่าจะ มื้อนี้ว่าสิพาหมู่พาพวกแฟนเพจเป็น ไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวหมู่หมู่คนนี้บ่แม่นหมู่ดอกเป็นรุ่นพี่ผู้ปกครองของ แม่ของเพื่อนลูกนะพี่น้องเนาะ เออ